หลายๆ ครั้งเนี่ยนะ อย่างที่เราคุยกันว่าเวลาไปกินโต๊ะจีนทีไรจะมีขนมหวานหนึ่งอย่างที่โอ้โหถูกใจมากเลย แต่ก็ไม่เคยรู้เนอะว่าจริงๆ แล้วเจ้าขนมหวานตัวนี้โอนีแปะก๊วยทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะ วันนี้มาดูวิธีการทำพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ เราจะมามูนข้าวเหนียวกันก่อนสำหรับใส่ลงไปในโอนีแปะก๊วยของเรา ข้าวเหนียวของเราถ้าจะมูนเนี่ยนะกะทิสำคัญมากๆเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นอัมพวากะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นเองค่ะ สะดวกแล้วก็ประหยัดเวลามากๆเลยกับการใช้กะทิแบบนี้ จากนั้นนะคะใช้เกลือป่นเสริมไอโอดีนลงไป คุณจะเปลี่ยนเป็นเกลือไทยก็ได้นะ นานาใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลนะคะ หอมกลิ่นอ้อยธรรมชาติสะดวกในการใช้งาน ประหยัดเวลาในการละลายที่สำคัญข้าวเหนียวมูนของคุณจะเงาสวยมากๆเลยล่ะค่ะ เราจะเอาส่วนผสมของกะทิเนี่ยนะคะ ตั้งไฟจนร้อน ด้วยความที่โจทย์ของเราวันนี้เป็นข้าวเหนียวนานาเอาข้าวเหนียวมานึ่งร้อนๆนะคะ วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมามูนข้าวเหนียวกันค่ะ ตัวน้ำกะทิของเราเนี่ยนะคะ ตั้งไฟจนร้อน พอน้ำกะทิร้อนใส่ลงไปในข้าวเหนียวร้อนๆ คนๆพอเขาเข้ากันปิดฝาทิ้งไว้จนกระทั่งข้าวเหนียวเนี่ยนะคะ ดูดน้ำกะทิเข้าไปเราก็จะได้ข้าวเหนียวมูนสูตรที่ทำง่ายมากๆแล้วล่ะ ส่วนผสมน้ำกะทิของเราร้อนจัดแบบนี้ปิดไฟนะคะ เทลงไปในส่วนผสมของข้าวเหนียวเราได้เลย หลังจากเทลงไปแล้วอย่าตกใจว่าอุ๊ยส่วนผสมเขาดูแฉะจัง คุณทิ้งไว้นะ ปิดฝาเอาไว้ แล้วตัวข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยนะคะ จะดูดซับน้ำกะทิเข้าไปค่ะ คนแบบนี้พอเข้ากันแล้วรีบปิดฝาพักทิ้งไว้ได้เลยค่ะ หลังจากได้ข้าวเหนียวที่มูนแล้วเนี่ยนะคะ จะหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะตักข้าวเหนียวกับเผือกกวนเนี่ยนะคะ ที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไปในชามเสิร์ฟค่ะ วันนี้วิธีการตักของนานาทำง่ายคุณ นานาใช้สกู๊ปไอศครีมค่ะตัก นานาจะใส่ข้าวเหนียวชั้นบน ก็คือหลังจากสกู๊ปเสร็จแล้วข้าวเหนียวจะอยู่ข้างบน แบบนี้ เผือกกวนจะอยู่ชั้นล่าง ใส่เผือกกวนลงไปแบบนี้ ปาดปาดปาดลงไปเลย ง่ายๆค่ะ เอาล่ะขั้นตอนการทำตัวน้ำเหนียวๆที่ราดลงไปบนโอนิแปะก๊วยของเราเนี่ยนะนานาใช้น้ำเปล่าก่อนค่ะคุณจะใช้น้ำมะพร้าวก็ได้เช่นกันใส่ลงไป จากนั้นใช้แป้งข้าวโพดค่ะใส่ลงไปเลย คนแป้งข้าวโพดน้ำแล้วก็นี่ค่ะน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลช่วยเสริมรสชาติอาหารให้มากขึ้นรสชาติอาหารคงที่ได้มาตรฐานค่ะละลายง่ายมาก ใบเตยมัดปมค่ะใส่ลงไปเพิ่มกลิ่นหอมๆคนส่วนผสมทั้งหมด ให้เข้ากันก่อนตั้งไฟนะคะเพียงเท่านี้แป้งข้าวโพดก็จะไม่จับตัวเป็นลูกๆแล้วค่ะแปะก๊วยต้มสุกนะคะแบบนี้พุทราเชื่อมค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ ของหวานต้องตัดรสด้วยเกลือนิดนึงค่ะใส่เกลือป่นเสริมไอโอดีนลงไปนะคะนิดเดียวพอน้ำเริ่มร้อนเราจะเห็นว่าส่วนผสมของเราเริ่มเปลี่ยนสีเป็นใสเอาตัวใบเตยของเราออกมานะคะจากนั้น ใส่แปะก๊วยลงไปต้มให้ร้อนอีกรอบค่ะ คนส่วนผสมต่ออย่าลืมนะว่าใส่แป้งข้าวโพดลงไปส่วนผสมตรงนี้ต้องเดือดจากตรงกลางไม่เช่นนั้นเวลาคุณทานเสร็จแล้วเนี่ยตัวน้ำเหนียวๆเนี่ยมันจะกลายเป็นรสชาติแป้งอ่ะมันไม่อร่อยส่วนเนื้อมะพร้าวอ่อนสำหรับเคล็ดลับของเราเนี่ยนะคะนานาแนะนำให้ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนตอนสุดท้ายแล้วปิดไฟเลยเพราะถ้าใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปต้มด้วยเนี่ยเนื้อจะเละไม่น่ารับประทานค่ะเดือดแบบนี้แล้วนะคะปิดไฟ นานาใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันนี่นะคะเนื้อมะพร้าวอ่อน แปะก๊วยมะพร้าวราดลงไปแบบนี้ จากนั้นนะคะเรามีพุทราเชื่อม วางลงไปตรงนี้ เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะกดเป็นดอกไม้วางสวยๆ แล้วถ้าอยากเพิ่มสีสันสามารถเพิ่มสีสันด้วยผลไม้อย่างอื่นเพิ่มก็ได้นานาใส่เชอรี่เชื่อมลงไปเม็ดนึงค่ะแบบนี้แปะก๊วยโอนี้สูตรทำง่ายที่บ้านเรียบร้อยแล้ว
ไส้ข้างในของเราน่ากินมากๆเลย เพราะว่าจะเป็นฝอยทองเป็นขนมไทยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมกะทินะครับ
จะใช้น้ำมะพร้าวอ่อนก็ได้หรือจะใช้น้ำเปล่าแบบนานาก็ได้ใส่เครื่องตามชอบเลยค่ะแปะก๊วยเนื้อมะพร้าวอ่อนพุทราเชื่อมเพียงเท่านี้คุณก็ได้โอนีแปะก๊วยทานที่บ้านแล้วล่ะ
ครั้งแรกของการรวมตัวข้าวเจ้าที่ดีที่สุดที่ผ่านการคัดสรรโดยอาจารย์ยิ่งศักดิ์กับข้าวเจ้าสูตรผสมห้าสายพันธุ์ตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ข้าวเม็ดสวยหุงขึ้นหม้อนุ่มละมุนพิเศษสี่แพ็คราคาเพียงสามร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีทั่วประเทศสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ หรือจะสั่งออนไลน์ได้ที่ Facebook ยิ่งศักดิ์ฟู้ดหรือ Line แอดยิ่งศักดิ์ฟู้ด เอกลักษณ์อาหารไทยกับน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด
คุณผู้ชมครับวันนี้มีเมนูอาหารจานเดียวมาฝากคุณผู้ชมนะเป็นจานที่ขึ้นชื่อลือชาโด่งดังไปทั่วโลกนั่นก็คือผัดไทยกุ้งสดนะครับแต่เดี๋ยวนี้แปลกจังผัดไทยจะอร่อยทำไมจะต้องไปใช้ซอสสำเร็จรูปสำหรับทำผัดไทยไม่จริงวันนี้ตำรับของเราทำซอสเองอร่อยมากและมีเคล็ดลับด้วยไม่เชื่อคุณไปดูสิครับ
วันนี้เรามีเมนูผัดไทยกุ้งสดมาฝากกันค่ะ วิธีทำซอสผัดไทย ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่หอมแดงสับ ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย น้ำมะขามเปียก ซอสมะเขือเทศ น้ำ และน้ำปลาตราหอยหลอด รสดั้งเดิม ผัดให้เข้ากันแล้วปิดไฟ เทใส่โถปั่น ปั่นจนละเอียดเนียน เทใส่ภาชนะนำขึ้นตั้งไฟ เคี่ยวต่อจนส่วนผสมข้นขึ้นแล้วปิดไฟ เตรียมไว้ เป็นซอสผัดไทย วิธีทำผัดไทยกุ้งสด ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน นำกุ้งลงจี่จนกระทั่งสุกนำขึ้น เตรียมไว้ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่หอมแดงสับ ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่ไชโป๊หวาน กุ้งแห้ง เต้าหู้เหลือง ผัดพอเข้ากัน ใส่เส้นจันทร์และน้ำ ผัดต่อจนเส้นนุ่ม ปรุงรสด้วยซอสผัดไทยที่เตรียมไว้ ผัดให้เข้ากัน ใส่ไข่ไก่ยีพอเข้ากัน ใส่ถั่วงอกและใบกุยช่าย ผัดจนเข้ากันดี ปิดไฟ ตักใส่ภาชนะ วางกุ้งที่จี่ไว้รับประทานกับเครื่องเคียง พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู ผัดไทยกุ้งสด
เห็นไหมไม่เห็นจะต้องไปซื้อซอสผัดไทยสำเร็จรูปเลยทำซอสเองสิและที่สำคัญซอสของเรามีเอกลักษณ์ของความเป็นอาหารไทยมากเพราะว่าเราเลือกใช้น้ำปลาที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนี่ไงน้ำปลาตราหอยหลอดนี่ไงครับดูเสร็จเรียบร้อยต้องเข้าครัวแล้วนะรีบเลยครับ
ส่งเสริมเอกลักษณ์อาหารไทย อย่าลืมใช้น้ำปลาแท้ตราหอยหลอดนะคะ